ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะครูก็ช่วยสอนแล้วก็แนะนำด้วยค่ะก็ ออกมาก็สวยค่ะครูน่ารักเป็นกันเองแล้วก็เรียนได้ตลอดชีพเลยค่ะคุ้มมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อยุ่นกัญญาลักษณ์ หิรัญญาชีวรกุลนะคะอยู่พักอาศัยอยู่ที่ศรีพระยานะคะตอนนี้ก็เปิดร้านสักเล็กๆก็คือทำแถวคอนโดนะคะก็คือ ใช้ชื่อว่า Brow Line ค่ะ ก็ทั้งใน IG แล้วก็ Facebook ค่ะ Brow Line วันนี้มาสอบสักขอบตานะคะความรู้สึกก็ ไม่ตื่นเต้นเท่าครั้งแรกๆที่ทำค่ะก็ อาจจะมี อุปสรรคนิดหน่อยก็คือ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะครูก็ช่วยสอนแล้วก็แนะนำด้วยค่ะก็ ออกมาก็สวยค่ะ ที่เรียนจบจาก TBC ไปก็มีลูกค้านะคะก็จะเจอปัญหาหลากหลายเลยแต่ก็ สามารถแก้ไขปัญหาได้ค่ะก็ ฟังคำที่ครูสอนนะคะแล้วก็นำมาใช้ก็เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากนะคะเพื่อนๆที่คิดอยากจะเรียนหรือว่ามีอาชีพเสริมสักคิ้วสักตาสักปากหรือต่อขนตานะคะมาเรียนที่ TBC ได้เลยค่ะครูน่ารักเป็นกันเองแล้วก็เรียนได้ตลอดชีพเลยค่ะคุ้มมากๆเลยค่ะมาเรียนกันเยอะๆนะคะ